สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนใช้BBกันเบื้องต้นกันนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Glock 17 Gen 3 นะครับ วิธีใช้เบื้องต้นก็คือ ของมือใหม่เลยนะ ผมแนะนำนะวิธีเล่นก็ควรอัดแก๊สตามจุดต่างๆนะฮะ เนี่ยเดี๋ยว นี่นะฮะ อัดตาม นี่ครับตรงนี้ครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในนี้ ให้ชุ่มเลยนะฮะ แมกกาซีนก็ฉีดบำรุงครับ นี่ครับ ถ้ามือใหม่นะฮะวิธีแกะ แค่นี้พอนะฮะถ้าแกะมากกว่านี้กว่าจะใส่ไม่เป็น ก็วิธีแกะครับ นี่ครับขึ้นลำหนึ่งรอบ นี่ครับดึงตรงนี้ครับทั้งสองข้างครับ ดึงลงดันไปข้างหน้า นี่ครับแค่นี้ครับ แล้วก็ ผมจะมาสอนแบบ รวดเร็วเลยนะครับ นี่ครับควรจะมี speed loader ด้วยครับจะได้ไว ต่อการ ใส่กระสุนนะฮะใส่กระสุนครับไม่ควรจะใส่เต็มแม็กจนเกินไปนะครับ เพราะว่า ถ้าใส่เต็มเกินไป นี่ครับ มันจะมีลูกสูบตรงนี้มันจะกด ลงตรงนี้ไม่ได้ อันนี้มันยังกดลงได้นะครับ เดี๋ยว วิธีการใส่กระสุนเราก็ใส่พอประมาณนะครับประมาณ10-15 นัดก็พอครับแล้วก็แก๊สที่ใช้ ถ้าไม่มีซิลิโคนก็ ควรจะใส่แก๊สเป็น ซิลิโคนสเปรย์พวกนี้ครับที่ผสมซิลิโคนด้วย หรือแก๊สพวกนี้ครับมันก็จะดีครับ ใส่กระสุนผมเลือกที่จะใช้นี้เพราะว่าง่ายต่อการเล่นแล้วก็ กระสุนผมเลือกเป็นนี่ครับ กระสุนBBกันครับ วิธีการเล่นก็ผมอัดแก๊สมาแล้ว นะครับ วิธีอัดแก๊สครับ นี่ครับดึงตรงนี้ลงครับ เลื่อน นี่ครับ จะเลื่อนออกหมดหรือเลื่อนนิดเดียวก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวชอบเลื่อนให้เหลือประมาณนี้ครับลวดแก๊สเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับข้างล่าง วิธีอัดอย่าอัดนี้นะครับอย่าอัดเฉียงตามนี้ฮะให้ แม็กตรงอัดตรงกดไป นี่ครับ ประมาณ5-8 วิครับแล้วค่อยเอาออก แล้วก็ใส่เข้าคืนเนี่ยดันง้างขึ้นนิดหน่อยครับแล้วก็ดันเข้าไป นี่ครับ แล้วก็ ลูกกระสุนถ้ามี speed loader ก็สามารถ มันมี2หัวนะครับหัวเนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็กดกดกด แล้วก็ หัวนี้ครับ จะใส่เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็กดวิธีใส่ลูกกระสุนครับ ด้วย ไม่ควรที่จะใส่แบบดึงจนด้านล่างสุดนะถ้าเราจะใส่ครับ เราก็ ค่อยดึงนี้ใส่แล้วค่อยๆดึงลงเรื่อยๆครับ เพราะถ้าใส่เงี้ยหลุดมือขึ้นมาครับตีแตกเงี้ย ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ มันแพง ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวจะมายิงสาธิตการยิงให้ดูนะฮะ ใส่มันเข้าไปนะฮะ อีกอย่างครับ เดี๋ยวอีกอย่างถ้าปืนลื่นครับ อันนี้คือปืนปกติที่ ฉีดซิลิโคนบำรุง แล้วนะฮะ มันก็จะลื่นเนี่ย ถึงมันติดอย่างนี้ครับ เนี่ย นิดเดียวมันก็หลุดครับ ตอน ผมยังไม่ได้ฉีดบำรุงครับติดแบบ ติด ชักยิงหนึ่งนัดก็ติดครับ มันเดี๋ยวผมทิ้งคลิปไว้ให้ท้ายคลิปฮะ อันนี้เราไปยิงกันเลยครับ ใส่มันเข้าไปครับ ชักหนึ่งนัดครับ นี่ครับ ถ้ายิงอ่ะ พยายามอย่าหัน ปืนเข้าหาตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าชักแล้วมันอันตรายครับ นี่ครับ ยิง รุ่นนี้จะยิงแบบฟูลออโต้ไม่ได้ฮะ ยิงได้ทีละนัดครับ นี่ฮะ2 นัดครับ เข้าไปแล้วฮะ นี่นะครับ เนี่ยทะลุถึงข้างหลังเลยครับผม ก็ ความแรงตัวนี้อยู่ที่307ผมถอดออกก่อนนะฮะ370เอ้ย320ถึง350ฮะตัวนี้ ผมถ้าอัดแก๊สไว้ผมแนะนำเล่นให้หมดเลยนะฮะ อัดแก๊สไว้มันไม่ดีนะครับ แก๊สที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ หรือ บอมเบ้ก็ได้ครับ ตัวนั้นจะมีซิลิโคนสเปรย์ผสมครับ มันก็จะดีต่อการใช้งานด้วยนะฮะ ตัวนี้ครับก๊อก17 Gen 2ครับ ถ้า ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ
ทุกคนครับ
ตอนจะยิงครับผม อันนี้ชักเรียบร้อยแล้วครับก๊อก17 Gen 3เดี๋ยว เรามาดูความแม่นกันนะ อันนี้ผมตั้ง hop up เป็นลูกเหินนะครับ เนี่ยฮะ ก็ได้ครับ โอเคครับผม หมดแม็กสไลด์ค้างนะ แต่ผมไม่ได้ยิงให้หมดครับ เพราะว่า เก็บไว้เล่นด้วย นี่ครับผม ตามนี้เลยนะฮะ